ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบาส SP Bike Shop นะครับ วันนี้มารีวิว Z แปดร้อย สองพันสิบสาม นะครับผม มาดูรอบตัวรถกันนะครับ อันนี้มีกันสะบัดหนึ่งตัวนะครับผมให้ไปหมดนะครับ ไม่ถอดนะครับ ไม่สามหมื่นสองร้อยนะครับผมสามหมื่นสองร้อยเนาะมาดูคลิปเสียงกันดีกว่า เครื่องเย็นๆเลยนะครับ มาดูก่อนเครื่องเย็นๆนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับผม ทีเดียวติดนะครับ ไม่ต้องยกมือเลยนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม อันนี้เป็น part คาร์บอนนะครับ part คาร์บอนนะครับ แล้วก็ท่อโยชิมุระแท้นะครับ ท่อแท้นะครับ แล้วไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ แล้วก็มียางนะครับ ยางสลิปเนาะไม่ใช่ยางสลิปยางพิราลี่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ คาร์บอนนะครับผมคาร์บอนหลายจุดอยู่นะครับ อันนี้ก็คาร์บอนนะครับผม ชุดสีนะครับ เบาะแต่งนะครับ ไฟติดครบนะครับผม เครื่องเงียบๆนะครับ บังโคลนหน้าก็คาร์บอนนะครับผม งานคาร์บอนแท้เนาะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ ครับครบๆนะครับ อันนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ สีลอกครับ นี่นะครับเท่าเหรียญบาทนะครับ มาดูเสียงเครื่องนะครับ มาดูหน้าไมค์นะครับ ปิดติดมือนะครับผม โอเค ครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด เนาะ ครับ อันนี้มีเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ